อ่าหลังแรกก็ถึงเลยครับ กบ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 ใหญ่ครับ ดูครับมันมาแล้วครับมันมาแล้วมาแล้ว ยามมาสองหลัง นี่ครับหลังนี้ถึกสองตัวครับนี่ครับ กบครับผมกบครับ มันมาแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย สวัสดีครับวันนี้ครับ พามายามลอบครับ เขาเริ่มสุกครับ หนาวครับ ที่สเกตแล้วครับ ตรงใสพายุจะเข่าครับดูครับ โอ้ลมแท้ๆครับพี่น้องครับเขาครับ แต่ว่า พยายามลอบมาดีกว่าครับ สองหลัง จะกบสามตัวแล้วครับ อ่ะเอามาดู ลอบ หลังที่สามครับ ใส่ไว้ เหมือนว่านครับสองคำครับใส่เหยื่อ ปลาเข็งครับพี่น้องครับ ส่วนครับหลังนึงครับ นี่ อ้าว ตัวนี้ผมมีอย่างครับ ที่ หลังที่สี่ครับ หลังที่สี่ครับ เอาหลังที่สี่กบเปียครับ นี่ครับกบไงครับ ตัวดึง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 แล้วครับพี่น้องครับ หลังที่สี่ไป ครับ หลังที่ห้ากบหน่อยตัวนึงครับ มันมานครับมันมานครับเก็บหมดครับ มาแล้วไปเบิ่งต่อไปครับ นี่ครับผมหลังที่หกครับ วิธีใส่ครับตัวนี้ ใส่หม่องที่ว่าน้ำจะมันแห้งๆครับ มีตัวไหมอ้าวมีอยู่ครับพี่น้องครับ กบหน่อยตัวหนึ่งครับนี่ครับ ดึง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 นะครับหมานหมาน ครับ มันจะอยู่พวกตามแห้งๆนี่ครับพี่น้องครับ ไป รุ่นต่อไปครับผมเหลืออีกสองหลังครับหมานหมานมันนี่เช้านี่หมานครับพี่น้องครับ บรรยากาศเย็นๆครับ พามาเบิ่งอีกสองหลังสุดท้ายครับพี่น้องครับ หลังนี้ หลังนี้บ่เข้าครับ ไป ขึ้นไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับหลังสุดท้ายครับเพื่อหมานนี่ครับเพื่อได้ ตื่มกันครับ นู่นครับใส่ของบนครับ อุ้ย รองเท้าบูทกับบอลใส่พี่น้อง อู้นี่ครับ โอ้โหสองตัวครับพี่น้องครับ ดูครับ หนึ่งตัว นี่สองตัวมันหมานมันหมานแล้วครับมันเสาร์นี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยว เราจะพาไปให้เบิ้งพี่น้องเบิ้งผลงานครับวันนี้ครับ เดี๋ยวจะพาเบิ้งผลงานเสาร์นี้ครับพี่น้องครับ นี่สองตัว ตัวหนึ่งครับ ห่วย อืมนี่ครับพี่น้องครับ ผลงานวันนี้ครับหมันหมาน ดูครับผม กบครับ มันหมาน เช้านี้ครับพี่น้องครับ